มีรถก็ต้องมีบ้าน แล้วบังเอิญบ้านคือวิมานของเราแต่ถ้าเพื่อนบ้านของเราไม่ได้สร้างวิมานเหมือนกับเรา
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อน มีชาวบ้านร้องเรียนมาว่า มันเหมือนกับเป็นกองขยะไปสุมอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ยังแปลกใจเลยว่าแล้วเจ้าของบ้านเข้ายังไง คุณผู้ชมดูครับ นี่ไม่ใช่บ้านร้าง แต่มีคนอยู่
มีคนอยู่ค่ะ
ให้คุณผู้ชมลองเดาเล่นๆ มุดตรงไหนฮะ ประตูดูนะครับ เห็นไหมฮะ
ปิดหมดเลยอ่ะ
แล้วเทศบาลเคยมาดูบ้างแบบ
นี่แล้วประเด็นก็คือว่าชาวบ้านในหมู่บ้านทวีทอง จังหวัดสมุทรปราการ บอกโอ้โห เข้ายังไงฮะ ล่าสุดวันนี้ขอให้ดูหน่อยหลังจากที่ภาพมีการเผยแพร่ ผู้สื่อข่าวภูมิภาคของเรานะครับ วันนี้ พร้อมกับทางปลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการ คุณภูริปกรณ์ประกอบผล เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ แล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าไปถึงปั๊บแน่นอนที่สุดไปหาเจ้าของบ้านชื่อว่าพี่สันติ และบอกพี่สันติ พี่ทำไมสุมขยะ แกบอกว่าแกทำอาชีพเก็บของเก่า แล้วของหน้าบ้านน่ะมันต้องเป็นของลงทุนทั้งนั้น
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะเอาไปขายได้ เพราะว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยแกก็จะไม่มีเงินมาหมุนเวียน วันนี้ขอดูภาพตอนเก็บของเก่าด้วยอย่าเรียกว่าขยะ ให้ดูภาพตอนเก็บแบบเต็มจอหน่อย เห็นบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทางปลัดเนี่ยเอารถมาเก็บขยะขออภัยเก็บของเก่า 3 ชั่วโมง 4 รอบ วนไปวนกลับเนี่ยแหละฮะ เพราะวันนี้พี่แกก็น่ารักนะพี่สันติบอกเอางี้เอาไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านให้เก็บก็ได้ลองฟังเสียงพี่สันติหน่อยครับ
ผมเก็บเพราะว่าบางครั้งของข้างในขายและบางครั้งข้างในมันเป็นของที่มีมูลค่า
ขาย
มีราคาถ้าคุณเต้ไปส่งร้านคุณเต้ได้50 บาท
อือฮึ
ได้20 บาท
ครับ
นะครับอย่างเช่นจักรยานที่ผมบอกคุณเต้มันเป็นจักรยานโบราณ
อือฮึ ครับพี่
เป็นเก้าอี้พับไม้สักเป็นอะไรพวกนี้
อ๋อ
นะครับมันมีมูลค่าอยู่ก็ต้องเก็บหรือ
เราก็ต้องเก็บ ทุกอย่างคือเก็บไว้นี่มันมีมูลค่าหมดเลย
มีมูลค่าหมด
มันทิ้งไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ทิ้งไม่ได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถูกต้องสักวันหนึ่งไอ้
ต้องเอาขาย
เขาใช้คำว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะย้ายให้ ล่าสุดวันนี้หลังจากนั้นเพื่อความชัวร์ว่าพี่จะไม่เอามาสุมอีกแล้วนะ น้องมนนฤพลของเราเลยไปที่บ้านหลังนี้เมื่อตอนเย็นอีกรอบหนึ่งตัดกลับไปที่น้องมนหน่อย ปรากฏว่าทันทีที่เดินทางไปถึงคุณผู้ชมครับ นี่เก็บแล้วเหรอ อ๋อข้างหน้ามันคลี่ออกไปแล้วคลี่คลาย
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้น้องมนก็บอกพี่เข้าบ้านยังไงเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะดูวิธีการเข้าบ้านนะ โอ้โห
มาเรียนเชิญครับ
ช่อง8นะครับ
เชิญครับเชิญครับเขาเชิญน้องมนด้วย
ค่ะ
ขอโทษครับ
น้องมนใส่ถุงมือใช่ป่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่ทำไมอ่ะ
อันนั้นคือผมอาจจะไม่คุ้นเคยกับอะไรอย่างเงี้ย
นอนตรงไหนฮะเนี่ย
มันลำบากไหมพี่
นี่
มันไม่ลำบากคุณมนต์ก็
เขาบอกเขาไม่ลำบาก
ข้างหลัง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ชีวิตของผมนะครับก็คือผมเนื่องจาก
พี่นั่งพักตรงไหนอ่ะ เปิดเสียงน้องมนเลยเปิดขึ้นมาเลยฮะนี่ฮะ
ผมชื่อสันติพันกับสันติ
อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็น
คุณผู้ชมครับวันนี้ตอนที่เดินทางเข้าไปถึง
พี่สติขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติเรา
ไม่เป็นไรครับคุณมนต์ครับ
นี่
ก็ยิน
รีบออกทำไมมนอยู่นานๆสิเจ้าของบ้านเขาเชิญให้นั่งแม่
ใช่ใช่ใช่ จริงๆพี่ก็พยายามกรุ๊ป
รีบออกเลยฮะยกมือไหว้ขอบคุณครับพี่รีบออก
มันเอาไว้เป็นถุงๆเป็นอย่างๆเหมือนกันเนาะ
ดูฮะ โอ้โห มนต้องนั่งอยู่จนถึง 2 ทุ่ม
หยิบได้ว่าอันนี้ขายได้ก็เอาออกไป
ถูกต้องครับคุณมนต์เพราะรถเข็นผมมันเป็นรถเข็นเล็กนะครับมันไม่ใช่รถเข็นใหญ่
เขาอุตส่าห์เชิญเข้าบ้าน
ครับคือรถตั้งมานะครับ
แล้วนี่ตัวใหญ่อย่าไปเบียดของพี่เขาร่วงนะ
เพื่อรอเวลาขายหรือ
อันนี้คือรอขาย
ถูกต้องครับคุณมนต์เราไม่ได้สะสมเพื่อไร้สาระนะครับหรือสะสม
อันนี้ที่ โทษนะบ้านปกติจะมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเรานั่งตรงไหนได้บ้างครับในบ้านเราเนี่ย
ก็ข้างหลัง
อ๋อ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ชีวิตของผมนะครับก็คือผมเนื่องจากผมชื่อสันติพันธ์อภิรตินะครับผม
ครับ
ผมมีอาชีพเก็บ
ของ
ของเก่าขายเพราะว่าผมอายุ52แล้วนะครับ
อ๋อ
ของพวกนี้เนี่ยเป็นของบางอย่างก็
พี่สติผมอดคิดไม่ได้พอของมันเยอะปุ๊บเนี่ยพวกงูเงี้ยวตะเคียวขับมันจะเยอะตามไปด้วยไหมครับ
มีคุณค่าทางจิตใจ คุณมนมันไม่มีคุณมนนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
รับประกัน
ยืนยันว่า รับประกันเพราะผมถามคุณมนผมอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมผมอยู่คนเดียวถ้ามีปัญหาเนี่ยผมโดนก่อนแล้วนะครับคุณมนไม่ใช่ว่าผมโดนแล้วผมปิดเงียบ
อ๋อ เออ
นะครับอยากเรียนทางช่อง8นิดนึงนะครับคือสัตว์เนี่ยนะครับงูเนี่ยเขาไม่มีแขน เขาไม่มีขานะครับ
ส่วนใหญ่
เวลาเขาได้สัญญาความเคลื่อนไหวของมนุษย์เนี่ยนะครับเขาจะพยายามอยู่ห่างไกลอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ของพวกนี้เป็นอะไรกันนะครับเนี่ยสองคัน
พวกนี้เนี่ยนะครับ บางอย่างมันเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับบางอย่างมันเป็นจักรยานเก่า
อันนี้ ตะกะไอ้นี้คืออะไรนะเนี่ย
ก็คืออลูมิเนียม
อลูมิเนียมมันคือกระทะ
ครับ เพื่อรอคัดแยก
อะไรอีกเนี่ย รถจักรยาน
ใช่ครับ
เสื้อผ้าโต๊ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาพาน้องมนเข้าไปสำรวจ
หมวก จริงๆผมว่าบ้านพี่สตินี่ก็เป็น
ค่ะ
งูเงี้ยวตะเคี้ยวขอน่าจะเป็นสัตว์พันธุ์ใหม่เนี่ยนะฮะ
หนึ่งที่ที่มีของครบเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าผมไปทำข่าวที่ไหนเรา
ค่ะ
นี่ฮะ
ขาดแคลนอะไรอาจจะมาหาที่นี่
สุดท้าย
ถูกต้อง
ข้างนอกเก็บแล้ว
ค่ะ
แต่ข้างในจะคงลักษณะเอาไว้แบบนี้ที่สำคัญเพื่อนบ้านบอกกลัวไฟไหม้ไม่ได้แช่งนะแต่กลัวจริง
อืม